ใช่ไหมคะ น่ารักจัง ไม่เจอกัน
กี่นาที
หายป่วยยัง
ป่วยจริงพี่ไม่ทาปากเลยพี่ทำแต่ผมเหรอ พอได้ไหม รีบกินเข้าไปเยอะ
ยังไงคะ
ๆนี่แหละปฏิเสธไม่ได้ด้วยหน้าไรเนี่ย นี่ <laughs> หนูจะจิ้ม
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะไม่
ฮันนี่ให้พี่พีแบบฉ่ำๆเลยค่ะ อ่ะวิปครีมค่ะพี่พีทอร่อยเนาะ วิ่ง
นี่มันเป็นธีมแบบวินเทจผู้เล่นไม่ใช่ครับเดี๋ยวเขากำลังจัดแสงอยู่ วันนี้เราอยู่กันที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตตอนที่ท็อปกำลังจะปิดทำการนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ก็ปิด 2 ทุ่ม เป็นครั้งแรกเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวพอห้างปิดเราไปเดินทัวร์กัน
แล้วเขาจะปิดไฟปะ
เราอยากได้อะไรก็หยิบนะ
แล้วเขาจะปิดแอร์ปะ
ไม่ปิดไม่ปิด
เขาต้องปิดแอร์สิ
ปิด 4 ทุ่มเหรอครับ ใช่เหรอท็อปปิด 4 ทุ่มเหรอผมมา 2 ทุ่มเขาก็ไล่แล้วนะปกติ ของอุปโภคบริโภคเนาะ
คนเก็บไว้ในรถ
อะไรที่ต้องซื้อตอนที่ราคามันถูกที่สุดย่อมดีที่สุด ใช่ไหมคะ น่ารักจัง ไม่เจอกัน
กี่นาที
หายป่วยยัง
ป่วย เจ็บ พีทปากซีดอ่ะพี่ไม่สบายหรือเปล่า พี่ทาปากไหมบุ๋มทาให้เอาไหม จริงพี่ไม่ทาปากเลยพี่ทำแต่ผมเหรอ ปิดปากไม่ปึ๊บปิดก่อนปิดปาก ไม่โอเค ใช่ <laughs> พอได้ไหม รีบกินเข้าไปเยอะ
ยังไงคะ
ๆนี่แหละปฏิเสธไม่ได้ด้วยหน้าไรเนี่ย นี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวหนูจิ้มน้ำ หนูจะจิ้ม
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะไม่
ฮันนี่ให้พี่พีชแบบฉ่ำๆเลยค่ะ อ่ะวิปครีมค่ะพี่พีช อร่อยเนาะ วิ่ง คืนนี้พี่พีชไม่นอนพี่พีชไปวิ่งกับซินอัพ
มา
หนูต้องกินอาหารคาวก่อนตอนเนี้ย
แต่
พี่หนูก็ได้
บุ๋มไม่วิ่งบุ๋มนอน
บุ๋มนอนเนาะอ่ะ
พอก่อนพอก่อน
ยังไม่อิ่มเอาอีก
พอก่อนพอก่อน
ทุกคนพี่พีชบอกว่าเอาอีก เอาเมื่อกี้ยื่นช้อนส้อมให้หนูไม่เหรอ
เขาเรียกให้ lady first ไง
เอาอีกคำหนึ่งน่ะตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นแบบฉ่ำๆฉ่ำเนยฉ่ำทุกอย่างอ่ะ
ป้อนบุ๋มนะ
พีทอย่าบังแย่งออกจากมือแบบนี้เอาไอติมไปด้วย
ไม่เอาพอก่อน
นี่ไงไม่งั้นหนูจะไปจิ้มให้อีกนะอะ
ไม่เอาพอก่อน พอน้ำหวานก่อน
ร้านขนมหวานปิดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาขายน้ำยาปลาพนุ่มก่อนน้ำยาซักผ้าต่อแล้วค่ะ มีความสุขแล้วอะ <laughs> อ่ะ กบชอบเลยป้อนอีกใช่ เขาบอกว่าพี่พีโคตรน่ารักเลย
ขอบคุณนะครับ
แกล้งอ่ะไม่หนูไม่เคยแกล้งอะไรเลย ไม่เคยขี้แกล้งอะไรเลย พี่พีแต่เขาไม่น่าจะชินปกติเขายืนไง
เดี๋
เก่งไหม
ยวก็ยืน
เก่งไหมจะยืนไปไหนอ่ะ
ยืนเดินไปเดินมา
มันเดินไปไม่ได้มันไม่ค่อยมีที่ขนาดนั้น
เขา
แล้วเอายังเราพูดประมาณนี้
นี่คือกลิ่นถัดมาครับ
ชื่อกลิ่นว่าสีขาวหอม
ชื่อ Sunlight Kiss
Sunlight Kiss
พี่ปุ๊ปักไปให้ด้วยดีกว่าจะได้
ของเขานะ
สะอาด สะอาดแต่ว่ามีความเป็นดอกไม้อยู่มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ให้ feel แบบ ไปคาเฟ่แบบสะอาดไปคาเฟ่แบบแนวมินิมอลรักแบบ ไปเดินแล้วแบบเอ้ยดอกไม้แต่ว่าไม่ได้ดอกไม้จ๋าไม่ได้ชมพูจ๋าเป็นดอกไม้ผสมแบบไอน้ำอยู่ในป่านิดนึง
อยู่ในป่าเลยเหรอคะ
กลิ่นนี้ เห็นภาพยัง
มา กลิ่นต่อไป Love Touch
ง่ายเนาะเราเอากลิ่นต่อไปอย่างเดียวเลยนะ
บุ๋มอธิบายได้ดี
<laughs> มาค่ะมา Love Touch นะคะ
อันนี้คือตะกร้า3พี่ปูปัก
สะอาดเหมือนกันแต่ว่ามีความติดหวานขึ้นมาถ้าตัวนี้จะเป็นสะอาดที่ พ่อแม่พ่อใช้ได้ลูกใช้ได้คนในบ้านใช้ได้อันนี้จะออกแนวแบบพ่อจะคิดนิดนึงว่าแม่ทำไมน้ำยาปรับผ้านุ่มมันหวานหน่อย นึกออกปะแต่สะอาดเหมือนกันแต่ว่าจะมีความทนมีความกลิ่นหวานขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้เหมือนคนกำลังแบบ in love เพิ่งคลั่งรักใหม่ๆอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบชีวิตประจำวันที่เราอยู่ด้วยกัน อันนี้แบบกำลัง in love นิดนึง มีความหวานแซมขึ้นมาแต่ว่ามีความสะอาด
มีคนถามว่าผู้ชายควรเลือกให้ผู้ชายเป็นกลิ่นไหนคะ
ผู้ชายไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ
ไม่ใช่แบบผู้ชายที่จะซักเสื้อให้เขาไง
เพราะว่าผู้หญิงเป็นคนซักผู้ชายไม่มีสิทธิ์ค่ะ ไม่มีสิทธิ์ค่ะ ต้องใช้กลิ่นที่เราชอบ
ใช้กลิ่นที่เราชอบครับกลิ่นเราจะได้ติดเขาเอาแบบนั้นนะ
ผู้ชายไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ โทษที
ใส่กินที่ผู้หญิงชอบ
ถ้าผู้ชายจะมีสิทธิ์เลือกอย่างเดียวคือผู้ชายต้องเป็นคนมาซักผ้าเองค่ะ ใช่ไหมคะ
มาเรามาถึงอีกกลิ่นหนึ่งคือกลิ่นถุงสีเขียวนะครับ
อ๋อ
พูดถูกค่ะ
มา
อันนี้ไง อันนี้ใช้ได้หมดถึงบอกว่าทุกเพศ
Spring Magnolia อันนี้คือกลิ่นถัดมานะอยู่ตะกร้า5ปากให้แล้วครับ
อ่า อันนี้ป่าใบเขียว
อันนี้หอมไงคะ
แต่ไม่ได้เหม็นเขียว
อ่า
เชิงว่าไปเดินป่าได้ ไปแคมปิ้งได้ สะอาดแบบธรรมชาติ
อ่า
อันนี้สะอาดแบบธรรมชาติอ่ะลองดมจริงไหม
ผู้ชายลุยๆได้ไหมผู้ชายลุย
จริง
สะอาดธรรมชาติ fresh fresh นิดนึง แต่ว่าไม่ fresh จนเกินไป สะอาดธรรมชาติอ่ะลองดม เอ้ย อันนี้กลิ่นดีชอบ หนูเคาะ เพราะว่าหนูชอบกลิ่นแบบมีความแบบสะอาดขึ้นมาหน่อย ไม่ต้องติดหวานมากอะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้เคาะดู safe หนึ่ง
สปริงแมกโนเลีย
ดีนะ อารมณ์แบบฝนเพิ่งตกอ่ะ แล้วแบบกลิ่นหญ้าขึ้นอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เขียดเหม็นเขียวอ่ะอธิบายให้เห็นภาพ
มากินถัดมาถุงสีส้มค่ะ
มีคนแซวผมบอกว่าก็จริง
อันเนี้ยจริงๆอ่ะหนูว่ามันแอบมีความซนๆนะ สนุกสนุกแบบสดใสอ่ะ ดูเป็นแบบคนแบบ alert อ่ะ พลังงานเยอะ energy เยอะแบบ4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ยังไม่อยากนอนอะไรอย่างเงี้ย energy เยอะสนุกสนุกแต่ว่ามีความแอบหวานเล็กน้อยไม่เยอะมากนะคะสำหรับตัวนี้นะ
แล้วอ่ะ
โอ้โห พี่พีเก่งเหลือจะเชื่อเลย ฉันบ้างพูดบรรยายกลิ่น ต้องจินตนาการสูงขนาดไหน เธอไม่ชมฉันเก่งมั้งเลย
พี่ผมเก่งที่สุดนะครับ
เหลือจะเชื่อ ฉันอุตส่าห์จินตนาการเนี่ยเห็นไหมกลิ่นเพิ่งฝนตกไม่ชมฉันเลย
อะไรนะอะไรนะ
กลิ่นเพิ่งฝนตก
ฝนตกอ่ะ